จ้าพวดสวัสดี FC ทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอกครับใกล้แล้วนะใกล้แล้วใกล้วันหวยออกวันนี้ก็เป็นการกดดันอย่างยิ่งนะครับแต่วันนี้อาจารย์ก็ยังมั่นใจว่าจะปังใจเฮงนะวันนี้อาทิตย์2รอบแล้วรอบแรกเด้งออกนะอย่าลืมไปฟังเพลงเทวดาเดินดินของออนอตตี้ด้วยนะครับนอกที่ช่อง YouTube อาจารย์น๊อตตี้พารวยนะครับใครฟังแล้วบ้างขอคอมเมนต์หน่อยวันนี้ใครรูดหนึ่งได้ขอให้รูดนะมาแน่นอนสนับสนุนโดยน้ำปลาร้าออนอตตี้นะครับน้ำปลาร้าออนอตตี้3ขวด180 บาท6ขวด280ลัง1 470ได้เข้าห้อง VIP นะครับโอเคสำหรับวันนี้นะอาจารย์มาบอกแนวทางฮานอยนะเช่นเคยนะเอาปากกากระดาษขึ้นมาพร้อมกดไลค์กดแชร์ฮานอยวันนี้เด่น1ฟัน1รูด1ครับฮานอยวันนี้เด่น1ฟัน1รูด1ครับ13 19 10 15 17 18ฟังอีกครั้ง13 19 10 15 17 18ฮะทันไหม13 19 10 15 17 18 3ตัวมี139 130 138ฟังอีกครั้ง139 130 138อย่าลืมตัด39 30 38เล่นด้วยเม็ดเดียว1331นะฮะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ออนอตตี้เดี๋ยวอาจารย์น๊อตตี้จะฟันหวยรัฐบาลแบบงวดนี้แบบเด็ดๆให้ดูเลยนะว่าจะมาไหมว่าจะมาไหมธูปปู่จุดครั้งแรกมันไปตรงเลขดังผมลบทิ้งผมจุดใหม่อ่ะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใครจะเข้าห้อง VIP นะอย่าลืมนะอุดหนุนสินค้าอาจารย์นะครับแล้วไม่เข้าก็แจกฟรีอยู่หน้าเพจอยู่แล้วนะฝากไปฟังเพลงเทวดาเดินดินด้วยนะครับก่อนอื่นอาจารย์น๊อตตี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ